ครับ กันงวดนี้นะครับท่านผู้ชม อุ้ย เวลาหลายจักทีเลย ฝนตกทุกมื้อนะครับ ไป เฮ้ย นี่ให้ดูประตูนะ หนุ่มอาร์ม เฮ้ย ไปท่านผู้ชม ข่อยต้องฟ้าว ฟ้าวขอฟ้าวแล้วเด้ท่านผู้ชม เอาตรงเด้อ ข่อยมาโค้งสุดท้ายมื้อเจ้านะครับ มาโค้งสุด เฮ้ย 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 นั่น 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 เสียงปลาแปะ เสียงปลาแปะมาแล้ว มาแล้วนะครับ เออ ป๊าด เลขหางประทัดขึ้นหลายเดี๋ยวอยู่นี่ เฮ้อ อันนี้อะไรเนี่ย เอาไว้อย่างนี้ดีกว่า ตามนั้นนะครับ เนี่ยท่านผู้ชม เพิ่นบอกว่าหนุ่มอาร์มทายหาเลขหางประทัดได้นี่ เออ แป๊บนึง ขอเปิดไฟก่อนนะ แป๊บนึงนะท่านผู้ชม นี่ นี่ก็ปลิวที่ดีเลย เออ นี่ปลิวดีเนาะ เลขหางประทัดมันเป็นเลขหางประทัดเก่านะครับท่านผู้ชมนะครับ มาผู้เดียวก็ต้องอดใจไว้ โอ้ย มาท่านผู้ชมนะครับ กับศาลเจ้าพ่อปู่ขุนหาญครับผม มาขอโชคขอลาภปู่งวดนี้เบิ้งนะครับท่านผู้ชมนะ ปู่เอ้ย ลูกหลานมาขอโชคขอลาภปู่ งวดนี้ให้เอฟซีเพิ่นได้โชคได้ลาภเด้อปู่เด้อ สามตัวตรงๆ สามตัวแตกไปโลดปู่ งวดนี้ของงวดเว้ย ประตู ประตูไม่เป็นไรท่านผู้ชม ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร งวดนี้นะปู่เด้อ 1 กรกฎาคมนี้ พ.ศ. 2567 นี่นะปู่เด้อ เออ ในพอท่านผู้ชม เอ้ย ลูกหลานจะขอเลขธูปนะปู่เด้อ กับเลขเซียมซี มาขอปู่เป็นโค้งสุดท้าย ของงวดวันที่ 1 กรกฎาคมนี้ พ.ศ. 2567 นี่นะปู่เด้อ สามตัวตรงๆ เอาแตกแบบนี้นะปู่เด้อ สาธุ ได้ไปแล้วครับ สาธุ สาธุเด้อ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุ สาธุ สาธุเด้อปู่เด้อ ปู่ขุนหาญ และเอฟซีทุกๆท่านที่เพิ่นติดตามปู่อยู่ ที่เพิ่นเบิ่งปู่อยู่ตอนนี้ อยู่ในขณะนี้เด้อปู่เด้อ มื้อนี้ลูกหลานมาโค้งสุดท้ายปู่ มาขอโชคขอลาภปู่ ให้เอฟซีของวันที่ 1 งวดวันที่ 1 กรกฎาคมนี้ พ.ศ. 2567 นี่เด้อปู่เด้อ ลูกหลานสิมาขอก็คือเลขเซียมซีกับเลขธูปสองอย่างพอปู่เด้อปู่เด้อ จัดปังๆ ให้เพิ่นได้สามตัวตรงๆ เพื่อจะได้มี ได้โชคได้ลาภจากปู่แล้ว งวดนี้จัดให้เพิ่นสามตัวตรงๆนะปู่เด้อ สาธุ ครั้งละหนึ่งไม้นะครับ นี่ ปู่เอ้ย ลูกหลานขอเขย่าเซียมซีเด้อปู่เด้อ งวดนี้สาธุเด้อปู่เอ้ย ลูกหลานขเขย่าทีละไม้เด้อปู่เด้อ หมายแรกครับผมท่านผู้ชม ได้มาหมายเลข 3 ครับ โอเคนะครับ เอา สาธุปู่ หมายที่ 2 ครับผม ได้มาหมายเลข 6 ครับ 6 กับ 9 ตัวกันเดียวเหมือนเดิมนะครับ อ่ะ ที่ 3 ปู่เด้อ ไป ครั้งที่ 3 ครับผม ได้มาหมายเลข 0 ครับ 360 390 ครับผมท่านผู้ชมนะครับ เฮงๆ รวยๆ นะครับ ปังๆ ด้วย ฮะ ท่านผู้ชม พระ พระอีกแล้ว เอานะครับท่านผู้ชมนะครับ กับที่ปู่ขุนหาญนะครับ เดี๋ยวมาดูเลขธูปกันนะครับท่านผู้ชมเด้อ ให้ดูไว้เป็นแนวทาง เสียงหยังนะบัดที่นี่ อุ้ย อามเอ้ย อื้อหือ ยังบ่ชินอีก เลขธูปนะครับ ปู่ขุนหาญนะครับท่านผู้ชมเด้อ นี่ครับผม โอ้โห แดงจึ่งขึ่งเลยนะครับ ได้มา 356 นะครับ 356 นะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่าลืมนะครับ 6 กับ 9 ตัวกันเดียวนะครับ ผมเอาแค่นี้